สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องแก้มปนัดดาลำเพลินโชว์ Official ค่ะพ่อแม่ มาพบกับหนู เวลาบ่าย ตอนนี้ก็หอจะตื่นนะคะ ก็เลยมาเปลี่ยนช่วงนี้ ชุดนอนแล้วก็มาร์กหน้าอยู่นะคะ มื้อนี้หนูก็ บ่มีหยังหลายก็สิมาถ่าย บรรยากาศให้เบิ่งว่าเป็นจั่งใดแหน่เนาะค่ะพ่อแม่ ตอนนี้หนูขอไปเข้าห้องน้ำก่อน นี่ค่ะ มื้อนี้ตื่นบ่เช้าดอก ประมาณบ่ายๆนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวหนูพาไปหา
พ่อบอสมาแล้วพ่อบอสมาแล้วตรวจแล้วไหม
โอ๊ย ไลฟ์สดเหรอแม่ สวัสดีค่ะ ป๊าด
เอามาได้ถ่ายคลิปได้ เสียงเพลงลูกไม่ได้ทีนี้ก็สิทธิ์
รอติดดิ
นี่น้องมาแล้ว
สวัสดีค่ะ
อยากกินหมูกระทะ น้องแก้มบอกขอกินหมูกระทะหน่อยพ่อบอส พ่อบอสซื้อเลข31ไม่ถูก2ไป6กับเขาก็เลยต้องหาตังค์ใช้หนี้เป็นแสน
หาตังใส่ดิน
หาตังค์ใช้หนี้เป็นแสนครับ
อันนี้ร้านไหนคะเนี่ย
ร้านเกี้ยงครับเกี้ยงโภชนา
ให้เดมาค่ะ
ตำเองตำเองครับตำเอง
คือน่ากินแท้เนี่ยหนูมา ยำส้มโดมทำเสา เขาทายให้เบิ่งมาเลยสวัสดีค่ะ Morning ค่ะ
อีกสักหนึ่งเพลงสุดท้ายนะครับ
เขาต้องเอิ้นหยังกับ Good evening บ่ค่ะ
ท้ายสุดนะครับ
เขาทายเวทีให้เบิ่งบ่ได้แล้วพ่อแม่ นี่นะคะเป็นบรรยากาศโดมฝนหัวจะตกไปยามเช้า
หิวลูกชิ้นไปมั้ย
ยังพ่อเดี๋ยวตอนแรกออกมาครับ เฮ้ยยังนี่ กุ้ง ก็เป็นแนวนั้นพ่อ ฝนก็หัวจะตกไปเนาะพ่อแม่เบิ่ง น้ำนองเลย นะคะ ว่ามีหยังหลายค่ะมานี่ มาถ่ายให้เบิ่งเดี๋ยวขออนุญาตปิดก่อนด้านลิขสิทธิ์นะคะ ค่ะ แล้ววันนี้หนูสิพาพ่อแม่ไปเอาข้าว ลงครัวกันว่ามื้อนี้มีหยังกินเนาะ ก็เป็นยามเช้า ที่ตื่นมาว่างบ่าย วันนี้นะคะ เราก็จะไปที่ไหนเดี๋ยวเรารอติดตามชมคลิปนะคะพ่อแม่เพราะว่ามื้อนี้ พี่แอดมินจะพาพวกหนูไปนะคะ แต่หนูก็ไม่รู้ว่าไปที่ไหนเหมือนกัน วันนี้มีอะไรกินเอ่ย สวัสดีจ้าแม่ <coughs> ผัดอะไรอะไรหมูติพ่อใส่คะน้าหยังบ่รู้ ข้าวเช้าที่ตื่นมากินตอนบ่ายนะคะวันนี้ เราก็บ่ได้เฮ็ดหยังค่ะเพราะว่าแม่ ลำเพลินโชว์ยังไม่ได้ซ้อมเลยนะคะช่วงนี้ พู้นล่ะค่ะหลังวันที่5มื้ออื่นมีถ่าย ไอ้ โปสเตอร์นะคะพรุ่งนี้เราก็สิตื่น มาเช้าแหน่มาถ่ายคลิป เอ๊ยมาแต่งหน้าแต่งตัวเนาะจ้ะ พรุ่งนี้หนูก็ไม่มีช่างเหมือนเดิม เราก็เลยต้องใช้ความสามารถของเรานะคะในการแต่งหน้า ใช้กินแต่งหน้าติดลบเลยค่ะ แต่มันไม่หมด พอบ่ หลายโพดนะคะ ไปค่ะพ่อแม่เข้าห้องเรากันดีกว่า แต่ข้าวคั่วเป็นอิหยังที่อร่อยมากนะคะอยากจะบอก นี่ก็เป็นเมนูอาหารของเรานะคะ เปิดห้องแป๊บหนึ่ง โอ้ยแชมโชยถ่ายคลิปเด้อ ถ่ายคลิปนี่ล่ะ ถ่ายบ่ให้เห็นดอกนะ น้ำก็บ่อาบ แชมโชย โซภา ปิดห้องก่อน โอ้ มันจะความทว่า นี่ หนึ่งสองสามพ่อแม่อยากดูไอ้หมิวตอนไม่อาบน้ำไหมคะหนึ่งสองสาม ไม่นะคะ เราจะ อาจจะยังนะคะ ตอนนี้ นี่คือเมนูอาหารของเรา ข้าวเหนียวแล้วก็อิหยังก็ ผัดผักบุ้ง ผัดหมูคะน้าเออน้องคือรู้จักชื่อเมนูหนูคือบ่รู้จักนำเขาแหน่ เอาบ่ พ่อแม่เราก็สิมากิน เดี๋ยวหนูกินข้าวแล้วหนูก็สิไปอาบน้ำเด้อค่ะบัดนี้ อัดคลิปลงพอดีละอาบน้ำแล้วเราสิเอามาแล้วก็ไปถ่ายอีกคลิปหนึ่งนะคะบัดนี้ แซ่บหลายค่ะพ่อแม่ ข้าวคั่ว นี่ค่ะตังค์ติดตัวหนูอยู่ตอนนี้นะคะ2 บาท เอ้ยไม่เป็น2 บาท6 บาททั้งหมด6 บาท <laughs> แล้วก็ หลังวันที่5เอ้ยวันที่5คุณครูครูอีเขานะคะครูชาติก็สิเข้ามาก็สิมาเฮ็ดโชว์ใหญ่ เฮ็ดโชว์ใหญ่นะคะ แล้วก็อีซ้อมยาวไปเลยบัดนี้ค่ะพ่อแม่ซ้อมเต็งกับวงหนึ่งเลย เราก็สู้ต่อไปค่ะ ส่วนมื้ออื่นนี่เดี๋ยวอีถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่เบิ่งเด้อว่าไอ้ ช่วงถ่ายโปสเตอร์เป็นจั่งใดเนาะค่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้หนูขอตัวไปกินข้าวก่อนเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะพ่อแม่บ๊ายบาย